สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับนัทอีกแล้วนะครับ วันนี้นัทจะพาชมรถมือสองนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็นรถแบบ พี พี วี นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถ พี พี วี นะครับกับงบราคาไม่เกิน แปดแสน นะครับพบกับเจ้าคันนี้เลยครับ Nissan Terra นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสาม นะครับ รุ่นท็อป วี แอล นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับสภาพเลยนะครับ คันนี้ รถใหม่เลขไมล์ใช้น้อยนะครับ วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับบอกเลยนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ลูกค้าซื้อตอนนี้คุ้มมากนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เหลือเพียงนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดไปแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้า Nissan Terra คันนี้นะครับ มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ สภาพรถเป็นยังไงนะครับ ราคาคุ้มค่าไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัว V แบบ motion นะครับ โลโก้นิสสันแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมาพร้อมตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบคิ้วไฟตัดหมอกนะครับ แบบโครเมียมเลยนะครับ ถัดมานะครับด้านด้านข้างนะครับคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ สองจุดสาม วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ จะได้แม็กนะครับอลลอย สิบแปด นิ้วนะครับ แบบ two-tone นะครับ คันนี้ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าคุ้มมากนะครับ สี่ เส้นนะครับ สเปคยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยนะครับ แบบโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ กล้องรอบคันเลยนะครับ กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับ ตัวด้านมือเปิดทั้งสี่ด้านนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยแบบโครเมียมนะครับ พร้อมฝาครอบแบบโครเมียมนะครับ ปุ่มกดนะครับ smart keyless แบบ anti นะครับ คู่หน้านะครับ ชายล่างประตูนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ให้ดูสวยงามจาก โรงงานนะครับ บันไดข้างด้านล่างสีดำนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมองหารถ พี พี วี นะครับที่มีนะครับ ความแข็งแกร่งสมรรถนะดีนะครับเทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยครบครันนะครับต้องเจ้าคันนี้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ โลโก้ Nissan Terra นะครับแบบโครเมียมนะครับ กล้องหลังมีครบเซ็นเซอร์หลังสี่ตำแหน่งนะครับสปอยเลอร์นะครับด้านบนนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ ได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ด้านเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร twin turbo นะครับแบบสี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะครับของรถ พี พี วี นะครับรุ่นนี้เฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งว่าซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราดูภายนอกกันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อครับ สำหรับภายในนะครับของเจ้า Nissan Terra นะครับ อุปกรณ์ครบครันทันสมัยนะครับได้เบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับเกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อนนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ ห้องโดยสารนะครับเบาะนะครับจะเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับรองรับผู้โดยสารได้สะดวกสบายนะครับ เบาะสามแถวเลยนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับสภาพดีมากนะครับภายในสวยกริบนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวจอนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับตัวปรับอากาศนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเครื่องดีช่วงล่างแน่นนะครับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถมือสองนะครับที่คุ้มค่านะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ Nissan Terra ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้ อ่าด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะแถวสามนะครับแอร์เย็นนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ไม่มีเหตุผล ไม่ยอม
เดี๋ยวเราไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่อง ให้ฟังเสียงนะครับแต่เชิญกันต่อนะครับ สำหรับเจ้า Nissan Terra ตัวท็อปนะครับกุญแจได้เป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับพร้อม smart keyless entry นะครับแบบนี้เลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะครับอ่าประมาณนี้ สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านเลขไมล์กันต่อนะครับ คันนี้นะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ รับประกันไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานสภาพดีนะครับ มีใบเซอร์นะครับ จากบริษัทตรวจสภาพรถยนต์ให้เรียบร้อยนะครับ ภายในออปชั่นครบครันนะครับ พร้อมนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ รอบคันเลยนะครับ ระบบ แอร์ Auto นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ใหม่กริบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มกดสตาร์ทนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะพี่ คันนี้นะครับ จากป้ายแดงล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดจากรถใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มองหารถมือสองนะครับอยากได้รถมือสองสภาพดีนะครับ นึกถึงศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับ ของเรานะครับ คัดรถเกรด A ทุกคันนะครับ พร้อมใบเซอร์นะครับ มีทีมช่างตรวจสภาพนะครับ แล้วก็รับประกันรถสวยทุกคันนะครับสำหรับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวนัดนำรถสวยๆมารีวิวกันนะครับ สวัสดีครับ